Hello my friend สูงวัยใช้ชีวิตให้มีความสุขวันนี้เฮียอยู่เยาวราช วันนี้เฮียไม่ได้พามาซื้อทองนะ แต่เฮียจะพามา อัปเดตตลาดเก่าเยาวราชว่า วันเนี้ยในตลาดเนี่ย มีอะไรขายบ้าง ก็มีอะไรเปลี่ยนแปลง ตลาดเก่าเยาวราชนะ เป็นที่ที่ประจำมาที่ เฮียเวลา ตรุษจีนศาสตร์จีน ก็จะต้องมาที่ตลาดเนี่ย เพื่อจะหาซื้อของเอาไปเพื่อจะไปไหว้ โอเคนะไปเจอกันในตลาด คน วันนี้เฮียพามาทางด้านข้างของวัดเล็งเนยี่ ตรงนี้ก็จะมีร้านพวก อาหารน่ะเป็นสถานอาหารจีน ที่เวลาตรุษจีนก็ บ้านเฮียจะมาซื้อที่เนี่ยไปไหว้ อันนี้กระเพาะหมูนะ อันนี้ กาหน้าฉาย
ว่าซื้อเข้ามามัน
ข้างหน้านี้จะเป็นร้าน
ซื้อมาจาก
หมูกรอบนะ
เขาลูกจำนำก็ไปเอาออกมา แล้วทีนี้ว่ามันเม็ดเดียวว่าอยากได้ไง แต่มันจะสวยไม่สวยช่างเราก็อยากจะทำแบบทรงมันสูงแบบ
เพียวเอาปลาตะเพียนให้พี่หนิงสิบตัว ปลาตะเพียน
นะก็จะมีอาหารที่เป็นลักษณะอาหารทะเล ขายด้วยนะ ประจำบ้านเฮียร้านหนึ่ง เฮียจกโต๊ะเดียว ตรงนี้เฮียจกเขามีทำกระเพาะปลาขายหน้าร้านนะ กระเพาะปลามีเกี๊ยว คนที่รู้จักโต๊ะจีน จกโต๊ะเดียว ก็ต้องลองกัน แกบวย อันนี้ก๋วยจั๊บแม่อาลี เจ้าที่เฮียชอบนะ ก็ถ้านับ ก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บที่ ของเยาวราช เจ้านี้ถือว่าโอเค ทางนี้เดินทะลุออกไปก็ ถ้าเลี้ยวขวาก็เป็นหน้าวัดเล้งได้ยี่นะถ้าเราออกทาง ตรงไปเลยตรงข้ามถนนไปเลยก็จะเป็นตลาดเก่าเยาวราช ในซอยนี้ก็จะขายพวก กระดาษไหว้ บรรพบุรุษต่างๆ ตลาดกระดาษแต่ละชนิดพวกนี้มีความหมายแต่ละอย่างนะครับ เอ่อเก่า <coughs> เกาวราชนะครับ จะเดินเข้ามาละ
ข้าวเหนียวสังขยา ขนมมันจ้า
นี่เป็นร้าน
เหนียวสังขยา
ขนมเจ้าหนึ่งที่เฮียซื้อไปไหว้ตรุษจีนอยู่เป็นประจำ สวัสดีครับเฮีย
ครับ
วันนี้ไม่ได้มาซื้อเรานี้มาถ่าย
ได้เลยครับวันนี้ของคุณบ้าน
อันนี้เขาเรียกขนมอะไรเฮีย
ขนมผักกาดครับ
ขนมประกาศ
ใช่
ขนมประกาศ เฮียซื้อประจำเนี่ยซื้อไปไหว้ตรุษจีนศาสตร์จีน ครับกันก็จะเป็นบะจ่าง กุ้ยช่าย ที่กำลังยืนชิมกันอยู่นี่คือ เกาลัดนะฮะ ข้างทางก็จะมีของขาย ต่างๆแห้ง อันเนี้ยเขาเรียก เขาใช้เรียกใบปอ ภาษาบ้านเฮียเขาเรียกหมอเยียะ แปะกล้วยนะ ผักอันเนี้ย เอาไปทำช่วยกอนน่ะเฮียทำอยู่ประจำเลย อันนี้ก็จะเป็นใช้โป๊ ไปผัดไว้ ผัดไข่ผัดอะไร เจ๊เอาใช้โป๊ฝอยผมถุงสิ ชิ้นหมูอีกเจ้าหนึ่งนะที่เฮียซื้อเป็นประจำ
มีกุนเชียงปลาด้วยมีหมูกระจกมีหมูหยองด้วย
เฮียก็แนะนำ
มีปลาปลากุนเชียงปลาสลิดอร่อยมากเลย
เชื่อไหม ลูกชิ้นหมูครึ่งโลเจ็ดสิบโลหนึ่งร้อยสี่สิบ
ไม่กล้าใจดี
อร่อยมาก เฮียซื้อประจำซื้อไปไหว้
อ่าไม่กล้าใจดี
แม่ค้าใจดีใช่เฮียอุตส่าห์ทิชชู่มาให้ ที่เป็นอีกร้านหนึ่งที่เฮียมาซื้ออยู่ประจำก็จะเป็นพวกเขาเรียก ต้มต่างๆต้มจับฉ่ายต้มอะไรเนี่ย เฮียก็ซื้อเป็นประจำร้านนี้นะ ซื้อขนมถ้วยจีนนะ
เจ๊เอาอะไรไหมคะ กล้วยไหมคะ
ร้านนี้จะเป็นร้านน้ำอัลมอนด์อะไรต่างๆนะฮะ
วันนี้มีเมนูใหม่
มีเมนูอะไรใหม่เฮีย
ก็อัลมอนด์บราวน์แก้ว bubble ครับ
อ๋อ ที่มาซื้อกินประจำร้านเนี้ย ผักพวกนี้ก็จะเป็นผักของพวกทางจีนนะ โอ้วันนี้ พี่บอกเลย หากินยาก อันนี้เขาเรียก ปลาหมึกดอง วันนี้หากินยากมาก ปลากระบอกต้ม <coughs> ร้านนี้เป็นร้านประจำที่เฮียมาซื้อกระเพาะหมูนะฮะ ก็อันนี้เป็นหน่อไม้ต้ม นี่คือมันมือเสือนะฮะ ปลาเก๋ากล้วยแท้ๆเลย นี่ร้านง่วนศูนย์นะฮะ แบรนด์ดัง พริกไทยตามือ เครื่องเทศต่างๆ อันนี้หน้าร้านเขามีเครื่องอบพริกไทยแบบ สดกันหน้าร้านเลยนะฮะ ค้าตามือ จากตลาดเก่า ร้านเก่าแก่หน้าที่นี่ นี่เป็นอีกร้านหนึ่งที่ขายอาหารทะเลแบบ กึ่งพรีเมียม ร้านนี้ เอาฮื้อนะ มีเนื้อปูเป็นก้อนๆ เดินเลยมาอีกนิดนึงช่วงกลางตลาด เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาโอ้ร้านที่เฮียชอบมาก ก็ที่บอกว่าถ้าหนึ่งในห้าของก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาที่ชอบ อันนี้เป็นหนึ่งในร้านนั้น เส้นที่เนี่ยเขาเป็นเส้นที่ทำเองอร่อยมาก มีขายเส้นต่างหากด้วยนะ ไปเราไปต่อกัน ตลาดเก่าเยาวราช มนต์เสน่ห์ที่ ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใคร หลากหลายสินค้านะฮะ อันนี้จะเป็นขนม ขนมแบบของเมืองจีน อันนี้เป็นอินทผลัม แห้งนะฮะ แล้วก็เป็นขนม พวก ผลไม้อบแห้ง มาถึงอีกร้านหนึ่งที่เฮียมาซื้ออยู่เป็นประจำเลย เวลาไหว้ถ้าครั้งไหนถ้าเฮียไม่อยากจะต้มเองก็เฮียก็จะซื้อจากร้านเนี่ย มีค่อนข้างหลากหลายนะ อันนี้เป็นหมูเค็มนะ ไม่แพงนะที่นี่ที่มาซื้ออยู่ก็ตกประมาณห้าสิบบาท ต่อถุงนะ นี่เป็นร้านขนมเปี๊ยะ ก็ขนมมงคลต่างๆสำหรับไหว้ในพิธีต่างๆนะครับ ร้านจึงทิพย์ไผ่ อันนี้ร้านผักกาดดองนะ เนี่ยกาดดองสองฝั่งเลย นี่เป็นร้านขนม จากเมืองจีน ก็ มีสารพัดขนมเลยส่วนใหญ่เป็นพวกบ๊วย ตรงข้ามนี่เป็นกระเพาะปลา กระเพาะปลาแห้ง มีหลายเกรดนะแล้วก็หลายแบบด้วย
แม่เซฟก็เดินมาถามว่าทำไมเขาปิดมันก็บอกเขาไปเลย พวกไอ้
นี่เป็นพับอบแห้ง
นะครับ
โอเคตอนนี้เฮียเดินออกมาจากหน้าเยาวราชแล้วไอ้ตลาดเก่าเยาวราชแล้ว ก็เดี๋ยวเฮียจะเดินกลับเลย ก็ ออกทางนี้มาก็เป็นร้านขายของอะไรก็ยังเยอะอยู่นะ แต่ว่าเมื่อกี้เราก็ถ่ายมาเยอะแล้ว เอาเฉพาะเท่าที่ ถ่ายลงแล้วกันมันเยอะจัดลงทั้งหมดไม่ไหวโอเคเนาะ